ครับ โอ้ เนื้อใหม่ๆ สดๆ ก้อยขม ใส่ลูกโดด นี่ครับ ชื่อร้านหยังเนาะครับ
ค่ะ ชื่อร้านแม่พินค่ะ
แม่พินบ่ครับ
จ้ะ แม่พินทุ่งโป่งค่ะ
แม่พินทุ่งโป่งนะครับเนาะ อ่ะ พี่น้อง นี่ ลุงอ้วนสั่งก้อยขมบ่ใส่เลือดนะครับเด้อ ครับ โอ้ เนื้อใหม่ๆ สดๆ ปากโปกๆ เลย เสียงสับเป็นตาแซ่บเนาะ
แซ่บค่ะ แซ่บ ต้มแซ่บ
แซ่บนะ
ลาบก็แซ่บค่ะ
แซ่บเบิด
แซ่บเบิดทุกอย่าง
ครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นแยกหยังเนาะครับ
แยกนาสมใจค่ะ
แยกนาสมใจ
จ้ะ
เส้นนี้ไปไสครับ
เส้นนี้ไปหนองบัว เส้นนี้ไปบ้านทุ่งโป่งค่ะ
อ๋อ
ไปนาสมใจทางนี้
ครับ หนองบัว บ้านทุ่งโป่ง นาสมใจนะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ
พี่น้อง แล้วก็ลุงเอาอันต้มขมนำเด้อ
จ้า
ต้มขมแล้วก็ตำหุ่งพร้อม
จ้า
อ่ะ พี่น้อง โอ้ ขออนุญาตเบิ่งอันหม้อได้บ่ นี่
น้ำยาก็มีนะจ๊ะเด้อ
ครับ อันนี้หม้อหยังน้อนี่
ต้มเนื้อค่ะ
หม้อต้มเนื้อพี่น้อง
หม้อต้มเนื้อ
โอ้
หม้อต้มเนื้อ
นี่พี่น้อง
จ้ะ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ก็มีนะคะเด้อ
เห็นแล้วของแซ่บภูธรครับ <laughs> ร้านคือมาอยู่ห่างจากชุมชนอยู่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
เออ
ทั่วรถ 18 ล้อนะคะ รถทั่ว
อ๋อ อ่ะ นี่บรรยากาศ เดี๋ยวลุงอ้วนเก็บบรรยากาศ ครับ อ้วนสั่ง อันนี้ก้อยขมไม่ใส่เลือด
ค่ะ ไม่ใส่เลือดค่ะ
นี่ โอ้ หอมห่วยๆ เลยบัดนี้ นี่พี่น้อง เดี๋ยวมาแซ่บๆ กันครับ กับบรรยากาศอยู่กลางทางวะ กลางดอน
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 กลางดงพงป่า
กลางดงนะครับ ร้านเพิ่นอยู่แยกนี่ครับ ทางนี้ไปหนองบัวครับ ทางนี้สิไป ทางนี้ไปอำเภอบ้านผือนะครับ ไปอำเภอบ้านผือ บ้านผืออุดร อันนั้นก็ไปแยกทุ่งโป่ง อันนี้ก็เลี้ยวไปในทางไปหนองบัวลำภูครับ เป็นร้านภูธรนะครับ ร้านแซ่บๆ ภูธร เดี๋ยวลุงอ้วนลองชิมเบิ่ง กลางดงพงป่า ร้านลับร้านแซ่บภูธร เอาลองเบิ่งครับพี่น้อง แค่บรรยากาศก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับ วันนี้ลุงอ้วนสั่งมาสามอย่างครับ มีก้อยขม ส้มตำ แล้วก็ต้มขมครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่ครับ นี่ก้อยขมบ่ใส่เลือดนะพี่น้อง เอ้ย ก้อยขมๆ นะครับ มีลูกโดด มีกระเทียมพร้อม อ่ะ ส้มตำครับพี่น้อง นี่ ส้มตำปูปลาร้า ตำแบบบ้านๆ นะครับ โอ้ สีสันเป็นตาจวดจ้าดคัก <laughs> มาพี่น้องมา เอ้ย อ่ะ มาพี่น้องมาวันนี้ โอ้ หิวข้าว หิวข้าว นี่ก้อยขม อู้ ก้อยขมลุงอ้วนบ่ให้เพิ่นใส่เลือดเนาะครับ นี่ ต้มขมพี่น้อง ต้มขมบ้านเฮานี่ มันต้องได้กินขี้โพนครับ กินเพี้ย แซ่บ สุดเท่านั้น อ่ะ นี่ส้มตำ ตำแบบบ้านๆ นะครับ ใส่บักเขือเทศ บักเขือเล่น เขือเทศลูกน้อย ต้มเย็นซ่วยๆ พี่น้อง <laughs> แซ่บ
มีหลายอย่างให้เลือกค่ะ ระวังค่ะ เอาไหนคะ ตำบักหุ่ง ลาบต้มก็มีนะคะ ขนมจีนน้ำยาก็มี
ลูกค้าเพิ่นก็มาเรื่อยๆ ครับ เป็นร้านภูธรนี่แหละ อยู่กลางป่าเลย <laughs> แต่เป็นแยกทางผ่านครับ
ซื้อมา 25 บาทแล้วค่ะ
โอ้ พี่น้อง พี่น้อง หาข้าวหาน้ำมากินกัน <laughs> อ่ะ ก้อยขม ใส่ลูกโดด อ่ะ หักจักหน่อยมันยาวโพด กระเทียม
ข้าวมันไก่ก็มีค่ะ
บรรยากาศดี กินหยังก็แซ่บ <laughs> โอ้ จวดจ๊าด สุดเท่านั้น
ต้มแซ่บค่ะ ต้มแซ่บ น้ำตก ลาบ
ก้อยขม เหงื่อแตกสะๆ คือเอา <laughs> ลูกค้าเพิ่นมาเรื่อยๆ ครับพี่น้อง จะได้ยินเสียงเนาะ เพิ่นเข้ามาสั่งเรื่อยๆ ถึงสิอยู่
ตกที่จะแบบหั่นเอาเด้อจ้ะ บ่ได้
กลางป่าเด้ ต้องสิอิ่มแล้ว อ่ะ ฝากพี่ตอนน้องครับ ค่ำเนี่ย งม โอ้ แซ่บขนาดพี่น้อง ร้านแม่พินทงโปงครับ อยู่สามแยกทงโปงกับนาสมใจครับ ทางไปหนองบัวลำภูหรือทางไปอำเภอบ้านผือครับ อ่ะ ผู้ใดแวะไปเวียนมาก็แวะมาชิมกันได้ครับ มันเป็นบรรยากาศดีๆ บ้านๆ ไหมพี่น้อง อันบรรยากาศทั่วไปถือว่า โอ้ สุดยอดนะครับ เป็นร้านอยู่ สิว่ากลางป่าก็บ่เชิงครับ แต่มีคนสัญจรไปมาอยู่ อ่ะ ลูกค้าเพิ่นก็มาเรื่อยๆ ครับ เอ้า จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องอ้วนเด้อครับ ฮักกันแพงกันก็ได้ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ปูนปูน